สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน เพื่อนๆทุกคนนะคะทำสกุชชี่นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ด้วยงบประหยัดไม่ต้องใช้นุ่นค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง เราก็ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ แรกนะคะให้ทุกคนนะคะ เตรียมกระดาษ A4 ที่ เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะว่าทุกคนอยากได้ขนาดของสกุชชี่ของเรานะคะ อยากได้ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ให้ ทุกคนนะคะเอา ดินสอกับไม้บรรทัดนะคะ เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่ตอนแรกแนะนำอุปกรณ์ไม่แน่ชัดนะคะ ว่าต้องเอาไม้บรรทัดนะคะ มาก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าจะเอาขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะ ส่วนเราเหรอเราจะใช้เป็นขนาดเล็กนะคะ ประมาณนี้นะ เราวัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดตรงๆนะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะคะ กระดาษที่เหลือนะคะ แล้วก็เก็บไปต่อได้นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษที่เราต้องการนะคะ ที่เราตัดมาเมื่อกี้นะ เราก็ทำการพับครึ่งนะคะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งอย่างนี้เลย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนนะคะ เอากาวสองหน้ามานะคะ เทปกาวสองหน้า มาแปะข้างในนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าทุกคนอยากจะใช้เป็น กาวปกติกาวแท่งหรือกาวอะไรนะคะ ส่วนเราเราจะใช้เป็นกาวสองหน้า เทปกาวสองหน้า เราจะติดแบบ ไหนก่อน ติดด้านนี้ มันก็อาจจะ ไม่ได้พอดีนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มได้ ปกติเลยเนาะ ทำของเล่นในงบประหยัดอย่างนี้นะคะ ง่ายๆทำได้ที่บ้านอุปกรณ์ก็มี อย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็ด้านต่อไปก็คือด้านบนเนาะ ก็ติดแนวนี้เลยนะ แล้วก็ตัดตามความต้องการ ได้เลย นะคะ โอ้ my god ลำบากหน่อยนึง ถ้าอยากให้เนี้ยบจริงๆนะคะ ก็สามารถทำได้ทุกคนเลยนะคะ ขั้นตอนนี้แล้วแต่ทุกคนเลย หลังจากนั้นใช่ไหมคะ เราเนี่ย ก็ทำการลอกเทปกาวสองหน้าออกมาได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตรีด ลอกไปทีละชั้นนะคะ ดึงยากมาก หลังจากที่เราดึงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เรานะคะประกบปิดได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็รีดนะคะ รีดให้มันตรงอย่างนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเนี่ยก็ต้องมีทางใส่ด้วยนะคะ อันนี้เราจะต้องใส่ลงไปในรูใดรูหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เราได้เปิดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์อีกอย่างนึงก็คือทิชชู่นั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะแกวกรูใหญ่ๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ทุกคนเลย อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่ของเรานะคะ ใส่มาเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในรูที่เราทำเอาไว้ ยัดเข้าไปก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ถ้าอยากใส่ถึงตรงไหน ต้องแหวกรูใหญ่ๆหน่อย ใส่กระดาษทิชชู่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขยำขยำให้ได้ทรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป นี้ รู้สึกว่าน่าจะแน่นไปนะคะเนี่ย ก็สามารถออกมาได้ ถ้าใครอยากได้แบบนิ่มๆนะคะ นิ่มแบบนิ่มสุดๆอ่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ไปใช้นุ่นนะคะ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ ส่วนบุคคล ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นทีละนิดทีละนิดก็ได้ แล้วแต่ทุกคน อย่างนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแน่นมากๆ ส่วนที่เกินนะคะก็ออกได้ตามอัธยาศัยของทุกคนเลย อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดอีกรอบนึงนะคะ ด้วยการใช้เทปกาวสองหน้านะคะ รอบนี้ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยนึง <laughs> ขั้นตอนนี้ก็อาจจะยากหน่อยหนึ่ง สำหรับใครที่ ค่อนข้าง ประมาทเหมือนเรานะคะ นี่ ปิด ผนัง อย่างนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็วาดใบหน้าลงไปได้เลยค่ะ วาดใบหน้าตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็วาด แบบนี้ ก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะคะเป็นตัวอย่าง แค่นี้นะคะ ไม่ได้ทำอะไรมาก นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆนะคะ ถ้าใครที่แบบ ชอบอะไรอย่างนี้ก็ ไปดูที่ ช่องเราได้เลยนะคะ และจากนั้นนะคะเราก็ใช้สีที่เราเตรียมมานะคะ ระบายลงไปอะไรอย่างนี้เลย แต่ก่อนอื่นเราต้องหยิบสีมาให้ได้ก่อนนะ อย่างนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องระบายสี ให้สวยงามก่อนที่พวกเราจะลากันไปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยขอ เร่งเวลานะคะในการระบายสีค่อนข้างที่จะนานนิดนึง ค่ะ แต่ว่าเป็นโจ๊กเกอร์ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะตกแต่งอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรมากเท่าไหร่ แล้วก็ตั้งใจตั้งแต่ทีแรกแต่พอมาลงสีอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเพื่อความตลกนะคะ เราไม่ได้แบบซีเรียสอะไรอย่างนี้ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ถ้าเราพูดหรือว่าเราทำอะไรไปนะคะ และคนอื่นทำไม่ได้นะคะ เราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเรามาทำอะไรอย่างนี้ มันก็แปลกๆ ทำแปลกๆตลอดนะคะ นี่ก็คือเราทำสองขนาดนะ เป็นขนาดแบบนี้ แล้วก็ขนาดแบบนี้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาจากเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย